ป้าจ่ำลองสหายลุงพล ดูกับข้าวก่อนนะคะวันนี้กับข้าวมีอะไรข้าวผัดแกงหน่อไม้ แกงปลาดุก แม่นบอกว่า ปลาดุก ซุปหน่อไม้ แกงเห็ดปวก แกงหน่อไม้ทอดปลาไข่พะโล้โอ้มีหลายอย่าง สารพัดเยอะแยะ อุ้ยเสียงดังแท้ ผัดเส้นเต็มหม้อค่ะ ขนม อันนี้สาวงามบ้านกกตูมว่ะ
สาวงามบ้านกกตูมก็มาทำบุญบ้านกกอกนะคะ
ใช่ ทำที่ไหนก็ได้
ทำที่ไหนก็ได้
อันนี้โกยค่ะนี่หน่อไม้ทอด ปลาแห้ง แกงหมักหลอยค่ะ ข้าวบ้านเฮานะคะ อุ้ย กับข้าวบ้านเราแล้วก็แม่พีแต่งตัวสวยจังเลย ระวังเขาชุดเด้อสีเหลืองอลามอ่ะ
เฮ้ยยายคือเหลืองเหมือนกันเลย
เออเหรอ เอาก็ใส่ให้ถูกวันค่ะ
เดี๋ยวเขาสิลงมาเป็น
อ่าเออโทษค่ะ อีอยากเกาะฮึ
หามาเสื้ออันนี้ก่อนเถอะแกงเห็ดตาก
ข้างบน แกงเออไปใส่ถ้วยข้างนอก กำลังจัดข้าวจัดอาหาร
พึ่ง
จ๋า
เธอลงบ้านเหรอ เป็นคนบ้านกกอก
ไม่เปลี่ยนบ้านแล้ว
เธอเธอย้ายมาเลยนะสามโลครัวเธอน่ะ
จ้าย้ายมาเลยมีผัวไม่มีผัวก็ย้ายมาเลยจ้า
จ้า ฉันเห็นเธอน่ะมาอยู่ที่นี่ตลอดเลยฉันเลยอยากให้เธอย้าย
เรื่องไงค่อยก็มา
บ้านหางคุยพร้อมคุณนะ
ทำเงินทำทองอยู่บ้านกกอกก็มาทำบุญบ้านกกอกบ้าง
เออเพราะว่ามาเอาแต่เงินบ้านกกอก
ใช่เอาแต่เงินบ้านกกอกไปทำบุญบ้านกกอกบ้างสิเนาะ
ไม่เอาผัวบ้านกกอกฉันเลยบอก
มันไม่มีใครเอา
ฮ่าฮ่าไม่ต้องเอาดอกกลัวสมอง
เฮ้ย เธอค่ะเฮ้ยแก้วนะอันไม่ต้องคอยนี่เลยอันนมต้มมาไหมที่เจ้านะเจ้าของบ้าน
ค่อยก็ไม่ได้ต้มไม้เขาก็ไม่ได้ตำ
หลายเจ้าแต่ว่ามีอะไรเยอะได้ของคอยถูก คอยน่ะต้มแล้วก็ตำแก้วมาแล้ว
โซเลอีหยังเด้ โซเลหยังหือ
โซเลแก้วสีบ่พอจำ
ได้จำไหนนะ
แกงเห็ดปวก
ต้มหน่อไม้นี่เบิ้ง
ต้มน้ำไหมเอามาใช้นี้เลย เออ นั่นแหละ ถุงมันก็เก็บไป
ทอดแต่นกกระโหลก นี่คือต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้ก็เอา น้ำไม่เวิร์น
ไม้ปอกแล้ว ปอกออก
จ้า
ไปเดิน
ปอกกาบออก
เอาอันนี้ไปตัดหน่อยค่ะ
ตัดเลยบอก
ตัดเลยค่ะ
อาหารบ้านเรา มีแกงกบแกงเขียดแกงอึ่งแกงอะไรค่ะ เยอะแยะ ของแซ่บ ของแซ่บบ้านอีสานของเรานะคะ เขาก็โซเลกันอยู่ โอ้ ประมาณนี้นะคะกับข้าว แกงเห็ดยายก็ยายก็มีแกง แกงคนละถ้วยคนละถ้วยค่ะ
เอาไม้ ใจเหมือนกันเหลืองกับเหลืองเลย
แล้วยืมอันนี้ก็
ข้าว
ไอ้ดู โอ้สวยแท้วะ มีเฮ้ย
ฮะ
เจ้าไม่คือย่าอาชีบอเจ้าแต่งมานี่เจ้าบ่อายเนาะ
บ่
ย่าอาชีคืออายวะ
ถ้าถ้าเป็นการเป็นงานค่อยแต่งได้
อ่าไม่เป็นการเป็นงานก็แต่งรถ
นี่ก็มาทำให้เจ้าโลด
นี่แหละถูกแล้วแม่พี่
ฮะ
เจ้ามาถูกทางแล้วเจ้าต้องอยู่กับ่มาดามต้องแบบนี้เอ
ได้ ใช อืมโอเค
อ โอ้โห สวย ดูแม่พี่นะสวยจังเลยอะ
ข้าวได้จ้ะโอ้ยต้มหอยหลาย
ต้มหอยนะอาจารย์ตักก็ได้
เอาไปหามาเปลี่ยนใส่หม้อชา แล้วก็จะเอาชามมาเปลี่ยนใส่ เพราะว่ามันมันจะกลับยากไหมเนาะ
หอยนะเนาะมันจะล้นน่ะ
ตักไม่ได้เลย
เอ๊ะดูพ่อจะจูบไหมหอยวะ
จูบ
โอ้ยจูบเรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่แต่ว่าพระอาจารย์ตักไม่ได้
ไม่จูบจิ้ม
จิ้มเอาบอก
แต่ว่าตักไม่ได้ เพราะว่า
มันน้อยโพดบอก
เอาช้อนลงมันก็ล่นไปแล้ว
เออ ต้องเอาอันนั้นกะละมังมาใส่วะไปแม่พี่
แม่พี่กำลังไปหา
มันตั้งนี่แต่ชามนี่
อุ้ย มามามาแม่พี่ไปใส่บาตรปะ แล้วค่อยจะถ่ายเอาเจ้าไปใส่บาตร อุ้ยอุ้ยตีแรงจังเลยเนี่ยคุณชมอ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวโดน
อย่าว่าป้ารองอย่าว่าป้ารองนะคะ
ว่าเรื่องอะไรคนบ้านเดียวกัน มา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 
ยัง เดี๋ยว เอฟ ซี ฉันเจ้าหาย
กันไม่ได้ยาก
เฮ้ยหยุดเลย อ
เอฟ ซี ฉันเจ้าหาย
ืม
เอา เพื่อนเราว่าเอาเงิน
เข้ากับเข้ากับอีอันนั้นน่ะโรงพยาบาลเด้อ
เนี่ยว่าหลาย
อ๋อมันยาน
เรื่องเงิน
มันเป็นคนยานวิเมนเฮายานแม่พี่
มียาน เอฟ ซีฉันจ้า
มันเป็นคนยานเฮาได้ดินี่
ซิเลอร์เสิร์ฟมองเลย
โอ้ไป นี่ปูซาน โอ้น้ำแม่เวิร์นใส่บาตรอ่ะ
มาค่ะวันนี้มาทำบ้าทำ
ส้มโอก็มาใส่บาตรบ้านเรานะคะ
มาเอาคอนเทนต์
เออเอิญเอิญเอิญชื่อเลย
บุญมาค่ะ
ส้มโอบุญมา ไหวมันอะไรว่ามีสองส้มโอบ่เดนี่
สองแปดตังเพอ
โอ้ ก็ไม่เป็นไรเราก็ทำบุญ เอาไปดูนางเอกสองนาง บ้านเมื่อคืนนี้ไปเที่ยวไหน
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปบ่ เอามาเร็วๆสิ
ยายล่ะ
ฮะ
ยายไหนนั่นเลย
เจ้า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 จะถ่ายไหม
จะตั้งไว้เนี่ย
เออ
นี่จะตั้งไว้เพราะว่าถ้าไม่ตั้งไว้มันก็ไม่เห็น
เออเออใช่ใช่
ไม่จะไปด้วยกันนี่แหละนี่ ไปใส่บาตรด้วยกันนะคะ เอฟ ซี ยายใส่หรือบ่
ได้แล้วเรียบร้อย ค่อยมาก่อนเจ้าแม่
สองสี่
เก้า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 
แปดแปดเก้าทางอันนี้ใช่ไหม
เก้า เก้าทางอันนั้นเลยไดแม่พี
พระพุทธพระธรรม พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ โอ้ยยายใส่แล้วเนาะ
ใส่หมดแล้ว
ยายไลฟ์สดหรือทำคลิปอ่ะ
ทำคลิป อืมประมาณนี้นะคะแม่พีก็มาใส่บาตรแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะโอเค stop แลนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ